น้อง ขึ้นมาน้องขึ้นมาน้องล่วง มา ล่วง
โอ้ว้า หลับ
บวง บวง
ควาย
เ
เก็บสามไปไหนไปไหนไปไหน
และนี่กูชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆ
ไปไหนทาโร่ไปไหนต่อ
พี่เต้เดี๋ยว มันอยู่ไหนกันนะ
พี่เออาเดี๋ยวผมไปรับไอ้
กูเอารถใหญ่ไปดีกว่าว่ะกูอยาก
พี่เต้เอารถใหญ่ดีกว่าพี่ไปเอารถใหญ่ไหม พี่เบิกมาพี่
น่าไปซ่อมอีกรอบ ตัวตึงดาวินชีใครวะไอ้เหี้ย
ตัวร้ายเลยอ่ะคันเนี้ย
ไม่ใครชื่อชวิตเนี้ย
เดี๋ยวผมไปรับไอ้สกอตที่โรงพยาบาลนะเดี๋ยวผมมา
เบอร์ใครวะ
7330นะพี่ลองโทรดิ
เฮียละ
ใช้ขับหายเฉย
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยกูลงอยู่
ซ่อมดีกว่า
ล็อกก็ฮอน
เอา
ไอ้เต้า
สวัสดีครับคุณ
อาเต็มเลยหลังกาลาเต็มเลย
ขอคนละ1 3
มึงไอ้นี่ดิมึงเรียกเลย ให้ซ่อมรถตรงนี้เลยปะล่ะ
โอ้เหี้ย
บึ้มบัมจัมเบ้
โคตรเยอะ
บึ้มบัมจัมเบ้
ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เข้าธนาคารโอนมาที่เลข137
ทำอาหาร
คนละพัน
บึ้มบัมจัมเบ้
หาตั้งใจค่าหมอก่อน
อยากลงเป็นนัวว่ะ
กูดาวพี่
กูดาวไม่มีมีหรอ
ไม่มี
เขาประกาศเมื่อกี้
มีแล้วไม่มีดาว
มีเขาประกาศอ่ะ
เขาประกาศอยู่
ที่1 12อ่ะ
เอ้ามันมีภูดาวด้วยเหรอ
มี
เอ้าเราตกลง
คุยกันแบบ
ภูดาวไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มี
คนละไม่
มันมีอยู่แล้วไม่มันแต่เป็นตามกฎหมอไงแต่มันไม่มีพักเฉย
มีถูกแล้วมีอะไร
ใช่มันมีอยู่แล้ว
อุ้ยเหี้ย
แม่งบานเบิด
12อีก10อีก6นาทีอีก6นาที5นาทีละ
ลงเลยไงเอางั้นเลย
ไม่ควักโชว์ควักโชว์
ขอควักไว้หน่อย
ขอโชว์ว่ามี
คือไม่โชว์ไม่ได้อะพี่ของมันต้องมีครับ
ของมันต้องมีทำไมหรอ
ของมันต้องมี
ไอ้เรื่องความพร้อมกูเลยไง
เอ้ย
ใจตรงกันเลย
ไงใจตรงกัน
จริงใจตรงกันจัดอ่ะ
เออร้านโจ๊ก
ไปรอเลยไปรอเลยถ้าจะเปิดอ่ะ
ปิดตีน้องแล้วเนี่ย ร้านโจ๊กเปิดไป
เล่นร้านหลังเนี่ย
เข้า
ให้ไปเล่นร้านข้างหลังเนี่ยตรงนี้เนี่ย
พี่เต้ดูดิมันมีคนนึงแบบแปลกกว่าเพื่อนเลยพี่ดูดิ
บึ้มบัมจัมเบ้
บัมซัมเบ้
บึ้มบัมจัมโบ้จัมโบ้โอ้โหใหญ่จัง
โอ้โห
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อ๋อ
อาหา
อาหาโอ้ยเสียงเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยโอ้ยโอ้โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้ขออีกทีได้ไหมอ่ะ
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ขออีกทีได้ไหมอ่ะ
ข้างหลังนะ ข้างหลังนะเดี๋ยวพวก
ข้างหลังนะเพื่อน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 
เป็นไรครับไอ้ใบเบอร์
มึงใบเบอร์เหี้ยอะไรมึงไอเอ๋อใบเบอร์เหี้ยกำอะไรมึงกำอะไรมึงกูถามอุ้ยโทษน้อง
โทษพี่ครับพี่แล้ว
อะไรเนี่ยด่าแล้วขอโทษกันเนี่ยดีจริงๆเอ้า
นี่ไงล่วงไปหนึ่ง
เอา
ถอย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 ตัวซ้ำถอยถอย
เล่นข้างหลังมาเล่นข้างหลัง
ถอยเลยถอยกูเลยถอยกูถอย ทาโร่เอาทาโร่ทาโร่
ได้พี่ได้
นี่น้อง
เอาหนึ่งพี่เราต้องรอ
ดีขึ้นมา
ตีไม่โดนวะ
ไอวินเพื่อนรักสู้
พี่ถอย
ดิฮัลโหล
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
ตัดให้เพื่อนตัดให้เพื่อนตัดให้เพื่อน
มาต้องแต่งตัวอะไร
เนี่ยแต่งตัวชุดเหลืองไอพี่แล้วดับเพลิงอ่ะ
ถอยไม่มี
มาค่อยมาเรื่อยๆพี่มาเรื่อย
วงนัวดาวินชีมาแล้วจ้าเปิดดิวงนัววงนัวดาวินชีวงนัวดาวินชีลักกี้ดาวินชีมาแล้ว แมป
นี่ไปหมัดยิงก่อน เอามันนี่หนี
ว้าย หลบเพื่อน
กู
อย่ายัดหมัดอย่ายัดหมัด
ยัดเลยยัดเลย
โอ้ยโอ้ย
ขี้ หลับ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 ไอ้นี่จะหลับไอ้นี่หลับ ยากนิดนึงตัวตึงมันตายยากนิดนึง
ขี้
ตัวตึงมันตายยากนิดนึง ตัวตึงตายยากนิดหน่อย ตัวตึงตายยากนิดนึง ขึ้นมาน้อง ขึ้นมาน้องขึ้นมาน้องล่วง มา ล่วง
สวยสวยเอาสวย
ล่วง มาดิมาดิ มาดิ ยากตายยากนิดนึงตัวตึงตายยากนิดนึงตัวตึงตายยากนิด ตัวตึงตายยากนิดนึงน้องตายยากนิดนึงน้องตัวตึงมันตายเอ้ยหลบหลบหลบพี่เองน้องพี่เอง พี่เองพี่เองพี่เอง หลบแบบดิจิตอลเกตเวย์เอกมัยคลองถมคลองเตยลาดพร้าว
ลงขึ้นทำไม
อีกหนึ่งหัวอีกหนึ่งหัว อีกหนึ่งหัวล่วง
โอ้ยขี้เยอะขี้เยอะวงนี้ขี้เยอะ
ตายเหี้ย
ลุงอดคนเยอะเนี่ยไม่
ไอ้อ้วน
โอ้โหกูเจอซุปเปอร์ฮีโร่อีกแล้ว
ตำรวจยิงแล้วถ่าย
มึงฮะ
พี่ฮะ
ไปกระลาดไป รถใครไว้เฮีย
เฮ้ยบัวลอยเว้ยบัวลอย
บัวลอยหายไปไหนนอนแล้วเหรอ
น่าจะนอนแล้วมั้งติดคุกยาวอ่ะ
อุ้มหน่อยอ่ะอุ้มหน่อยอ่ะอุ้มหน่อย
อะไรอะไร
เนี่ย
ไปไม่ไปไม่ไป
ไม่แล้วเขาไปไหนกันอะ
ไม่รู้อ่ะ
คงไม่อยู่แล้วมั้งไอ้พวกนั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะกาลาด ไปกาลาดก่อนอ่ะ
ชนแม่ง เอาเลยมั้ยล่ะ มันน่าอาวะไอ้สัตว์ มีผัวมีเมียตึงเอาตัวตึง
เดี๋ยวผมขับคันนี้ให้
ตัวตึงมาแล้วตัวตึง
ขึ้นรถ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 
อุ้ยดีนะไอ้เชี่ยขึ้นทันอ่ะ
ทำอะไรกูได้เฮ้ย
นี่ตัว
หลุดตัวหลุด ลงดิ โอ้ยเฮีย
มึงรีบเนาะ
เขาห้ามใช้ ATV ทำ story กันนะครับ ห้ามใช้ต่อ ATV ทำ story ไม่ใช่
มึงก็ปล่อยไปใช่ไหมตอนเนี้ย อ๋อ ไปแล้วครับไอ้เหี้ยบอกกูด้วยนะบอกกูเชื่อว่ะ
รถของจริงมาแล้วถอยน้องถอยถอยถอย
ถอยครับหลบทางให้หายหน่อย
รถนี่มันไม่มีใครขวางได้
ขวางทาง
โอ้โห
เดี๋ยวขวาง
ถอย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 ทางไทยกูอยากขวางทางกูเข้าใจเปล่าน้องเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าขวางทางไฮทำไม
อะไรทำอะไร
รถโคตรกำรถโคตรกำจะมาเทียบเคียง
เบนกัง เบนอย่างกัง
ดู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 ดิดูดิพลิกแล้วอ่ะ
เข้ามาช่วยเล่นกายกรรมไอ้เหี้ย
เปียง
เอาลอย
เอาลอยเอาติดแล้ว
เข้ามาโชว์กายกรรม
เอาจะพังแล้วเหรอ
เอาไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยโชว์ ฮึบฮับรับโชค
อะไรนี่อะไรนี่ อะไรนี่
บัมเลยคันนี้จะพังแล้ว
ไอ้เชนนี่หลุดนะ
สนุกจังเลย
อะไรมึงอะไรนี่
อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรอะไร
มึงอะไรมึงเพ้ออยู่คนเดียวเนี่ย
อะไรไอ้กำ
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายแก
เอาดับแล้วเหรอ
เอา
ติดแล้ว
เอาติดแล้วเหรอ
เอาต้องลงนะ
กำลงกำ
เร็วเร็วเร็วเอาหัวมามึงเอาหัว
เอาหัวมามอบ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 ลงได้แล้วมันนานแล้ว
ได้แล้วมันนานไปจะรอ
เฮ้ยนานเกินมันนานเกินเฮ้ยถอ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 ยเลยตรงนี้ถอยเลย
ลงได้
ถอยเลยตรงนี้ถอยเลยถอยเลย ลงลงน้องลง
โอ้ยลงเออรถพังแล้วน้อง
นานไปนานไปเฮ้ย
นานเกิน
นานไป
คือนายไม่ลงให้เราตีเลยอ่ะกระบาลนายอ่ะเรารอให้
นานไปนี่ไอ้นี่นานจริงนะ
นานเกิน
อันนี้นานเกินนะ
นายไม่ลงให้เราตีเลยอ่ะขอตีกระบาลสักทีสองทีไม่ได้
นายไม่ลงจริงหรอนายไม่ลงจริงหรอ
เฮ้ยมึงนานไป
ก็ไม่ซ่อมนะ
รถพัง
นานไปสัตว์นานไป
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
รถพังต้องลงนะเว้ยรถพัง
ถอยถอยถอยเดี๋ยวพี่รอตีเองถอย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 เลยถอยเลยเดียวถอยเลยเดียวถอยเลยไปไกล
เบื่อว่ะโอเค
ไม่ลงมาไอ้ก่ำ
เฮ้ยไอ้ตอนไรถอย
ออกมา
น้ำยาล้างจาน
เรื่องน่าเบื่อเกิน
เออไม่เอาเลยเลย
ลงมาดิไอ้เชี่ยรถมึงพังไอ้โง่
ทำไมไม่ลงอ่ะ
เออไม่ลงเฉยเลย
2 นาทีแล้วนะ
โอ้ยมันไปไม่ได้แล้วครับน้อง
7 7
มันขี่จน
มันไปไม่ได้แล้วครับ
มึงพยายามแบบลมๆแรงๆไงโง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เฮ้ยถอยพี่ถอยถอยพี่ออกอุ้ยโทษโทษโทษ นี่ไง
สวย
หลับ
โอ้ยทีเดียวหลับเลยเหรอ
เชี่ยทีเดียวหลับเฮ้ยมึงนานไปนานไป
นานเกิน
นานไป
นานเกินนาย
you know home run น่ะ
นายนานเกินนายนานเกินเฮ้ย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 
เฮ้ยถ้ามันนานขนาดนี้ซ่อมเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาจุดไฟดิอุ้ยอุ้ยเกิน
ตรงนี้ไม่คนไม่อยู่ในรถเลย
ผมถ่ายรูป
เนี่ยมันออกไปได้แล้ว
นี่ถอยดิถอยดิ
เฮ้ยเขาให้ลงนะเว้ย
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป
หลับ
โป๊ะ
ว้าหลับ
หลับหมด
หมับ บง
หลับ
บ่วง
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมอง
บ่วงบ่วงบ่วง
ควานปิด
เก็บสามไปไหนไปไหนไปไหน
หมดดงหมดดงไม่ไหวกับไ
มาแล้วพี่
โอ้1v3ไอ้น้องน้อง
1 ต่อ 3ไม่ไหวเลย
บงเบงบงเบง
บงเบง
เห็นปะมึงรีบลงมามึงก็จะได้หมอมาแล้วไปไว
ไปไปไป
ต่อยไม่โดนตะโกนเชียร์จ่อไว้ก่อนพวกมึงอ่ะ
กูฮาวไอ้เหี้ยคนดูคนฮาบองบองบอง
ไอ้เหี้ย
ต่อยไม่โดนตะโกนเชียร์จ่อ
เออต่อยไม่โดนตะโกนเชียร์จ่อไว้ก่อนไงพวกเนี้ย
บอง
ต่อยว่าบอก
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเห็นป่ะเห็นป่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเขาไม่บัมกันแล้วน่ะ
เนี่ยลามีลามาดิเอ้ยอุ้ยมึงเป็นอะไร
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เนี่ย
เฮ้ยต่อยมาดิต่อยมาดิต่อยมาดิอะไรจะขึ้นรถทำไมขึ้นรถทำอะไรเราทำอะไรเราทำอะไรเราล่วงทำอะไรเราทำอะไรคนดีต่อยไปต่อยไปต่อยไปถอยถอยถอยอุ้ยโทษอุ้ย
ไม่โดนไม่โดน
ขี้
ทุบไหม
ไปต่อยต่อยไปต่อยไป
ทุบเลย
ถอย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 นะเก่งถอยอุ้ยขี้ถอยถอยถอยออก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 ไอ้สันไลออกต่อยต่อยแล้วออกต่อยแล้วออกถอยถอยถอยพี่เองขี้หลับสอง
ดีนะกูไม่ทำไม่ทัน
ได้ได้ได้เอาเรื่องดูนายต่อยบ้าง
ถอยลวงหมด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 
ต้องบอกให้นายออกหมัดบ้างเนี่ยหยอกแต่ปาก
ตึกแดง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 มันโดนอยู่เร็ว
ตึกแดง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 
พี่เก่งเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้
บนล็อก
เฮ้ยขอ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปนอน
ไปนอนไปนอนไปนอนเร็ว
เหลือ9
ผมเหลือ31อ่ะ
ไปไหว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 ชิวไหวชิวไหวชิว
ไหวชิวชิว มึงเป็นไรเนี่ยอย่าลุกอย่าลุกเร็ว
เอ้ย
จากสาวอ่ะอยากสาว
ให้เอ้ยชนกลางลำไว้ชนกลางลำไว้ชนกลางลำไว้พอ ชนไม่มันออกพอ
พังเราพังเรามือสั่นเรา
ถอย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 
นี่ลงหน้านี่ลงหน้า
มา
พังเราพังเรา
รอมันล่วงรอมันล้มรอมันลงมารอมันลงถอยถอยนะถอยนะ นี่ไงล่วง
ไม่ต้องเล่นเลย
ทีหนึ่งทีหนึ่งตัวพอเลย
นี่แล้วเกินเนี่ย
มึงเอาอีกคนไม่ไล่ลวดไอ้เหี้ยมึงเอาอีกคนไม่ไล่กูถาม
เพื่อนเราวิ่งอยู่อ่ะ ขึ้นมาขึ้นมาพี่วิ่ง
มาทัวร์รถซิ่งทำไมหรอ